ซ็นสัญญากับเจเรมี่ฟริมปง ฟอร์เรนเวียสและมิลอสเคอร์เคส อีกทั้งยังมีจอร์จี้มาบาดัสวิลลี่ที่ถูกปล่อยให้บาเลนเซียยืมไปเฝ้าเสาก่อนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาย้ายมาสมทบอีกราย โดยทั้งหมดจะเดินทางไปทัวร์เอเชียกับสโมสรใหม่ด้วย อย่างไรก็ดีเชื่อกันว่าหงแดงยังไม่หยุดเสริมความแข็งแกร่งแต่เพียงเท่านี้ เนื่องจากคาดว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือดัตช์มีโอกาสได้มาร์คเกฮีกองหลังทีมคริสตัลพาเลสย้ายมาเพิ่มในอีกไม่ช้า และหากสถานการณ์เป็นใจพวกเขาอาจเซ็นสัญญากับกองหน้าด้วยเช่นกัน และก่อนที่เราจะไปลุ้นการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลบวกกับการล่าโทฟี่รายการอื่นในซีซั่นหน้าของพวกเขา นี่คือโปรแกรมโดยละเอียดของหงแดงในช่วงปรีซีซั่นเดือนนี้ 8 กรกฎาคมเริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นแม้ลิเวอร์พูลจะไม่ร่วมฟาดแข้งในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่อเมริกา แต่ 2 สมาชิกของทีมอย่างไทเลอร์มอร์ตันและฮาวิเอลเลียตต้องลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุด U21 โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิงโตน้อยไปได้ไกลถึงขนาดป้องกันแชมป์ยูโรได้ โดยเอลเลียตโชว์ฟอร์มเด็ดกระทั่งได้ตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ฉะนั้นแล้วจึงเท่ากับว่าทั้งสองจะได้พักผ่อนเพียงน้อยนิด หากจำเป็นต้องกลับมาเข้าแคมป์ตามนัดในวันที่ 8 กรกฎาคม ต่อประเด็นนี้สล็อตเคยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นที่ผ่านมาว่ามันน่าสนใจเมื่อเรากลับมาเจอกันในวันที่ 8 กรกฎาคม และได้เห็นว่านักเตะมีสภาพร่างกายเป็นอย่างไร กระนั้นก็ดีเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เอลเลียตกับมอร์ตันจะได้รับอนุญาตให้พักผ่อนเพิ่มเติม และไม่ได้ร่วมเดินทางไปทัวร์เอเชียกับทีมร่วมกับพรรคพวกที่ไม่ได้รับใช้ชาติ 13 กรกฎาคมเปสตันดีฟเดลเกมแรกที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาลงสนามในช่วงปรีซีซั่นเป็นเกมอุ่นเครื่องกับเปสตันซึ่งหงแดงจะบุกไปเล่นในถิ่นดีฟเดลแน่นอนว่านี่คือเกมแรกที่นักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลจะมีส่วนร่วม และอาจเป็นครั้งแรกเช่นกันที่เจ้าของค่าตัว 116 ล้านปอนด์อย่างเวียสจะปรากฏตัวในสนามแข่งขันภายใต้สีเสื้อเรดแมชชีนในเกมประเดิมสนามของเขา อย่างไรก็ดีอดีตกองกลางทีมเลเวอร์เซ่นผ่านการลงเล่นให้เยอรมนีเมื่อเดือนมิถุนายนจึงไม่แน่เช่นกันว่าเขาจะได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลทันทีเลยหรือไม่ หากสล็อตมองว่ามันยังเร็วเกินไป 21 กรกฎาคมเหินฟ้าสู่เอเชีย ในแง่การตลาดปฏิเสธไม่ได้เป็นอันขาดที่สโมสรของยุโรปจะต้องเดินทางไปโชว์ฝีเท้าในต่างแดนก่อนเปิดซีซั่นเพื่อโกยรายได้เข้ากระเป๋าสำหรับปรีซีซั่นงวดนี้ลิเวอร์พูลมีคิวบินไปที่ฮ่องกงและญี่ปุ่นเพื่อลงเล่น 2 นัดสำหรับการสร้างความนิยมเพิ่มเติมในหมู่แฟนบอลเอเชียนอกจากจะเป็นโอกาสที่นักเตะได้เคาะสนิมแล้วหงแดงจะใช้วาระนี้เจรจากับบริษัทต่างๆที่อาจสนใจลงทุนเป็นสปอนเซอร์ของสโมสรด้วยขณะที่นักเตะจำเป็นต้องสละเวลาพบปะกับสื่อและแฟนบอลเช่นกันสำหรับการเดินทางข้ามทวีป 26 กรกฎาคมเอซีมิลานฮ่องกงนับเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีที่ทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์เดินทางกลับมาเยือนฮ่องกงโดยพวกเขาจะต่อกรกับเอซีมิลานที่สนามไคตักสปอร์ตพาร์คขนาดความจุผู้ชม 50,000 คน ในช่วงนี้ของเดือนคาดว่าเอลเลียตและมอร์ตันน่าจะบินมากับทีมด้วยโดยเฉพาะรายแรกหากว่าเขาจะยังไม่ได้ย้ายสโมสร พร้อมกันนี้เวียสมีโอกาสโชว์เพลงเตะบู๊กับปีศาจแดงดำเช่นกันหากเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมดวลกับเปรสตันเนื่องจากสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยขณะเดียวกันเกมนี้จะเปิดโอกาสให้สล็อตได้เพ่งเล็งด้วยว่านักเตะในโผ 11 คนแรกของสโมสรซีซั่นหน้าสมควรเป็นใครบ้าง 30 กรกฎาคมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโยโกฮาม่าหลังเสร็จสิ้นภารกิจบนแผ่นดินตีน้อยลิเวอร์พูลจะบินไปที่เมืองปลาดิบเพื่อเผชิญหน้ากับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่สนามนิสสันสเตเดียมระดับความจุผู้ชม 72,000 คนว่าถึงเกมกระชับมิตรในแดนซากุระไม่ต้องสงสัยเลยว่าวาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นวัย 32 ปีจะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เนื่องจากสาวกอาทิตย์อุทัยหวังได้ยนฝีเท้านักเตะยอดขวัญใจของพวกเขาและที่สำคัญแม้จะไม่เคยค้าแข่งกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่เนื่องจากเอนโดถือกำเนิดในเมืองนี้เขาจึงเผยว่าเป็นกองเชียร์ของมารินอสมาตั้งแต่แรกฉะนั้นแล้วจึงเชื่อได้เลยว่าแฟนบอลชาวญี่ปุ่นจะเข้ามาชมเกมนี้เต็มความจุสนามแน่เนื่องจากพวกเขาจะได้เห็นทั้งฟอร์มการเล่นของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกและได้ตะโกนเชียร์เอนโดไปพร้อมๆกันด้วยผลจากเดือนกรกฎาคมลิเวอร์พูลจะมีเกมอุ่นเกือกในเดือนสิงหาคมอีก 2 นัดก่อนประเดิมสนามป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกวันที่ 15 สิงหาคมต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธอดีตต้นสังกัดของเคอร์เคสโดยสล็อตจะคุมทีมลงเล่นที่แอนฟิลด์บู๊กับแอตเลติกบิลเบาในวันที่ 4 สิงหาคมรวม 2 นัดในวันเดียวกันก่อนบู๊กับคริสตัลพาเลซแชมป์ FA คัพในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เวมบลีย์วันที่ 10 สิงหาคมเป็นการปิดฉากช่วงปรีซีซั่น จีนัสแนะ 3 ทีมอีซักควรเลือกซบเจอร์เมนจีนัสเชื่อว่ามีเพียงลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาเท่านั้นที่อเล็กซานเดอร์อีซักควรคิดหากตัดสินใจย้ายออกจากนิวคาสเซิลหงแดงคาดหวังที่จะเสริมแนวรุกให้กับทีมโดยที่ดาร์วินนูนเญซกำลังเจรจาเพื่อย้ายไปร่วมทีมนาโปลีและหากดาวยิงอุรุกวัยรายนี้ย้ายออกไปอีซักก็ถือเป็นเป้าหมายในฝันของพวกเขาอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวที่ตกเป็นข่าวกับนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้เนื่องจากอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาต่างก็จับตามองเขาอยู่เช่นกันทางด้านจีนัสอดีตกองกลางนิวคาสเซิลก็ได้แนะนำอีซักให้จำกัดตัวเลือกของเขาลงจีนัสเริ่มต้นด้วยการอ้างว่าอีซักไม่ควรคิดย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลในฐานะสโมสรฟุตบอลใช่แล้วอาร์เซนอลเป็นสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่กว่านิวคาสเซิลเขายอมรับผ่านทอล์กสปอร์ตแต่ในแง่ของทีมที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้ผมคิดว่าหากเขาต้องการออกจากนิวคาสเซิลถ้าผมเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักสายโทรศัพท์ครั้งนี้ต้องมาจากเรอัลมาดริดหรือจากบาร์เซโลนาหรืออาจเป็นลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ได้ผมไม่คิดว่าจะมีคนอื่นที่ทำให้ผมอยากออกจากนิวคาสเซิลได้มากขนาดนั้น ลิเวอร์พูลเตรียมรับมือความสนใจครั้งใหม่ในตัวหลุยส์ ดิอาซเผยจุดยืนตลาดนักเตะของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่จับตาดูหลุยส์ ดิอาซแนวรุกของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิด หลังจากพวกเขายังคงมองหาตัวริมเส้นรายใหม่ รายงานจากประเทศเยอรมนีระบุว่าบาเยิร์นให้ความสนใจดิอาซหลังพลาดคว้าตัวฟลอเรนเวียสที่เลือกอยู่กับเลเวอร์เซนและกำลังจะแพ้ให้กับบาร์เซโลนาในการแข่งขันแย่งตัวนิโก้วิลเลียมส์โคดี้กัคโปก็อยู่ในลิสต์เป้าหมายของบาเยิร์นเช่นกัน แต่รายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีเผยว่าผู้บริหารของสโมสรได้เริ่มหารือภายในเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวดิอาซด้วย แม้ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการแต่มีการเปิดเผยว่าอูลี่เฮอร์เนสประธานกิตติมศักดิ์ของสโมสรและคาร์ลไฮน์ ลูเมนิเก้สมาชิกบอร์ดบริหารต่างก็เป็นแฟนตัวยงของแข้งทีมชาติโคลอมเบียรายนี้ลิเวอร์พูลต้องรับมือกับความสนใจในตัวดิอาซมาตลอดช่วงต้นตลาดซัมเมอร์โดยเฉพาะจากบาร์เซโลนาที่ภายหลังหันไปคว้าตัวนิโก้วิลเลียมแทนตามรายงานจากสื่อในโคลอมเบียดิอาซรู้สึกผิดหวังกับท่าทีของลิเวอร์พูลในเรื่องอนาคตของเขาทั้งในแง่การเจรจาย้ายทีมและการต่อสัญญาซึ่งขณะนี้เขายังเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีก2ปีสกายยังรายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะขายดิอาซหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมโดยพวกเขาเริ่มมองหาตัวแทนไว้ล่วงหน้าแล้วในระหว่างที่บาร์เซโลนาพยายามดึงตัวดิอาซลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้ที่ 80 ล้านยูโรซึ่งถือเป็นจำนวนเงินที่บาเยิร์นสามารถจ่ายได้หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาเคยตั้งเป้าทุ่มเงินมากกว่านั้นเพื่อคว้าตัวเวียสอย่างไรก็ตามอายุของดิอาซ 28 ปีอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้บาเยิร์นลังเลและนั่นทำให้พวกเขาเตรียมแผนสำรองเอาไว้โดยมีชื่อของกัคโป คาโอรุมิโตมะจากไบรตันและแบรดลีย์บาโกล่าจากเปียเชอยู่ในลิสต์ด้วยเช่นกัน ดาวเตะลิเวอร์พูลเผยบทสนทนาสุดฮากับอุสมานเดมเบเล่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ย้อนความหลังถึงเหตุการณ์ที่เขาพลาดท่าให้กับอุสมานเดมเบเล่ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อต้นฤดูกาลกองกลางของลิเวอร์พูลอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้เผยบทสนทนาสุดฮาเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับอุสมานเดมเบเล่ปีกความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์กแมงในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาในเกมนั้นลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตบุกไปเยือนปารีสและแม้พวกเขาจะคว้าชัยชนะ 1-0 ได้แต่ทีมจากฝรั่งเศสกลับได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลกด้วยฟอร์มการเล่นที่ดุดันและโดดเด่นแม็กอลิสเตอร์เล่าว่าเขาได้ปะทะกับเดมเบเล่ในช่วงต้นเกมและเป็นฝ่ายพลาดท่าตอนเราเล่นเกมเยือนแค่ประมาณ5หรือ10 นาทีแรกของเกมเดมเบเล่ก็เหมือนติดปีกเลยแม็กอลิสเตอร์เล่าในรายการคาซาน่าเดลคุณฟังบอลมันหลุดออกมาและผมก็พุ่งเข้าไปด้วยขาเปิดและเขาก็แตะลอดขาผมไปเลยจากนั้นเกมหยุดชั่วครู่เขาเดินมาหาผมและพูดว่าพี่อย่าพุ่งมาแรงขนาดนั้นสินั่นแหละที่เขาบอกผม ผมก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเตะเข่าคุณแทนแต่ปัญหาคือผมไม่มีโอกาสจับตัวเขาได้เลย แม็กอลิสเตอร์เล่าเหตุการณ์นี้พร้อมเสียงหัวเราะและบอกว่าจังหวะแบบนี้แหละที่ทำให้ฟุตบอลสนุกพร้อมตำหนิพฤติกรรมรุนแรงที่เกินเหตุในวงการเช่นกรณีของเดนเซลดุมฟริชจากอินเตอร์กับมาร์กอสอากุนยาจากลิเวอร์เพลทในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก มันไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนั้นหรอกเขากล่าว ตอนนั้นผมก็แค่อยากจะฆ่าเขานั่นแหละ แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็มีสีสันดี ไม่ต้องจริงจังเกินไปนักหรอก ท้ายที่สุดแมค อัลลิสเตอร์ก็ยืนยันว่าเขาไม่มีปัญหาส่วนตัวกับเดมเบเล่และยังยกย่องเปแอสเชของกุนซือหลุยส์เอนริเก้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ พวกเขาบินเลยล่ะ พวกเขามีทุกอย่างมีวินัยเล่นบอลได้ดี ทุกคนวิ่งไม่หยุดสำหรับผม พวกเขาคือที่สุดแล้ว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ